สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TUNGPANGPL ก็คือว่าประเด็นที่จะมาถ่ายวันนี้นะคะ เราอยากจะทำกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมค่ะ ซึ่งมันเป็นการท้าทายตัวเองมาก นั่นก็คือการเล่นโรลเลอร์สเก็ตค่ะทุกคน แป้งเนี่ยได้ไปเจอโรลเลอร์สเก็ตมาใน Shopee แล้วก็แบบรู้สึกว่าเราอ่ะอยากแบบลองเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่ดูค่ะ จริงๆมันก็ไม่แปลกหรอก แต่มันแปลกสำหรับเราไง เพราะเราไม่เคยเล่นมาก่อน เราเนี่ยอยากจะ challenge ตัวเอง แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตกัน ไปเลย และนี่นะคะก็คือโรลเลอร์สเก็ตที่แป้งได้ไปลองสั่งมาจาก Shopee ค่ะทุกคน บอกเลยว่าได้มาในราคา เจ็ดร้อย กว่าบาท ฟังไม่ผิดค่ะ เจ็ดร้อย กว่าบาทคือหาร้านที่มันถูกที่สุดแล้วนะ เพราะว่าเราอ่ะยังไม่กล้าซื้อแพงค่ะ เรากลัวว่าถ้าเราเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเราแบบจะถอดใจไม่เล่น แล้วถ้าซื้อแพงมามันก็เสียดายเงินใช่ไหม เราก็เลยแบบลองดู แล้วนี่เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่า เอ้ย ข้างในเนี่ยเป็นยังไง อึบ อ้าตรา ไม่มีกล่องไหม <laughs> มีแต่ถุงพลาสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะ อู้ นี่ค่ะทุกคน เป็นไง ไซส์สามสิบเก้านะคะ เพราะเท้าเราใหญ่มาก นี่ นี่นะคะ ว้าวน่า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  นี่ เฮ้ย ถือว่าสวยมากเลยนะ เจ็ดร้อยกว่าบาทคือคุ้มอยู่นะคะ แล้วที่สำคัญคือเราไม่ใช่คนที่เล่นชำนาญเราคือมือใหม่ สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออุปกรณ์การ save นะคะ มันจะเป็นแบบสนับเข่าข้อแขนข้อมืออะไรอย่างเงี้ยการเราล้ม เพราะเราคิดว่าเราน่าจะล้มเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่า เย้
Few moments later.
เรียบร้อยค่ะกับการใส่อุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแล้วก็สนับเข่าแล้วก็แขนนะคะ แล้วเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะไปเริ่มปฏิบัติการในการที่เราจะเล่นโรลเลอร์สเกตในวันนี้นะคะ มาช่วยกันลุ้นดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยแป้งจะสามารถเล่นได้หรือไม่ เพราะมันคือครั้งแรกของแป้งเลย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าปะ นี่นะคะเราก็พร้อมที่จะเริ่มฝึกเล่น คือเราไม่เคยไปดูเลยว่าวิธีการเริ่มเล่นคือเล่นยังไง แบบว่าต้องถ่ายไปยังไง แต่ว่าเราจะใช้เซนส์ที่มีนะคะ เขาบอกว่าเหมือนแบบให้แบบเราถ่ายไปข้างข้างข้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหม หรือมันเป็นที่ถนนวะถนนมันแบบ เฮ้ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด เดี๋ยวนะ ถ้าอยากได้ ทำไมมันไม่ไปข้างหน้าเลยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เหนื่อย ว่าแล้วทำไมเขามีที่เซฟมือ เหตุการณ์ไม่กับฝนตกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็ เสร็จสิ้นภารกิจบอกเลยว่าวันเดียวเนี่ยจริงๆสามารถเล่นได้นะ แต่ว่ามันก็คงยังไม่ได้สวยแล้วก็แบบดูชำนาญขนาดนั้น ถ้าเกิดคนมีพื้นฐานหน่อยแป้งว่าก็เล่นได้เลย แต่ถ้าคนยังแบบไม่มีพื้นฐานเลย ก็เล่นได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปยังไงถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็ลองไปซื้อมาตามกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้แป้งขอลาไปก่อน และคลิปหน้านะคะ เราจะไปทำอะไรที่ไหนกันอีกเนี่ยอย่าลืมติดตามชมกันด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องหนุ่มแป้งด้วยนะ บ๊ายบาย